วันหยุดอาทิตย์นี้เข้าสวนอยู่กับธรรมชาติ เป็นอะไรที่ฮีลใจที่สุดว่าทุกครั้งที่เราอยู่กับธรรมชาติ
เขาบอก
จะทำให้เรารู้สึกกลับมาหาตัวเองเพราะธรรมชาติคือการบำบัดที่ดีที่สุด
จะ เพราะครั้ง
ช่วงเวลาตอนเย็นเราก็จะมาให้อาหารปลาที่สระซึ่งปลาที่นี่ก็จะมีปลาดุกปลาช่อนปลาทับทิมบอกเลยว่าอยู่ที่นี่เลี้ยงปลาปลูกผักใช้ชีวิตแบบอยู่ง่ายๆก็เพียงพอแล้ว
กัน
ใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องแข่งกับใครกินเท่าที่มีมีเท่าที่เป็นแล้วชีวิตจะไม่ยุ่งยากอีกต่อไป
ลมเย็นๆสบาย อากาศช่างหนาวจับใจ ในตอนนี้ ยังไม่มีใครโอ้
She moves like a map with no borders,
มีแมวด้วย
a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe,
เดินเล่นกับธรรมชาติ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์และได้ออกกำลังกายไปในตัว
with and a grin. She's chasing skies I've never
อยู่ในสวนไม่น่า เบื่อเพราะมีอะไรให้ทำเยอะแยะ เช่น ให้อาหารปลา
while I stay in my lane.
และก็ให้อาหารปลา
But something in the way she moves keeps pulling at my
มาค่ะ เย็นนี้เราจะเก็บมะละกอไปทำกับข้าวกินกัน จะบอกว่าวิวตรงเนี้ยสวยมาก ต้องรอดูตอนเช้านะ ไปค่ะ เข้าครัวทำกับข้าวกัน เมนูวันนี้จะทำอะไรไปดูค่ะ อร่อยมาก มะละกอจากสวนบอกเลยว่ากรอบอร่อยมาก นี่เลยนึ่งปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆส้มตำฟินที่สุดและชีวิตในชนบทสงบเรียบง่าย ไม่ต้องเร่งรีบเหมือนอยู่ในเมือง เพราะการใกล้ชิดกับธรรมชาตินี่แหละ ที่จะช่วยส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจ